สวัสดีครับ พิทักษ์กินกับเที่ยวและถ่ายภาพวันนี้พามาที่ ซอยด้านซ้ายมือของวัดกลางอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นร้านขายต้นไม้เก่าแก่นะ และเคยไปอุดหนุนต้นไม้ที่ร้านนี้วันนี้ยังมีขายอยู่นะ อ่ามีขายอยู่ แต่ทางด้านขวามือเนี่ยเขาจะเปิดร้าน ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ร้านกาแฟนะ อยู่เหมือนบรรยากาศในสวนเลยร่มเย็นนะอากาศเย็นสบายนะเย็นสบายแล้วก็ มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไก่ตุ๋นนะวันนี้สั่งหมูหมักนะหมูหมักมารับประทานก็ อร่อยนะมีสามขนาดให้เราเลือกนะขนาดธรรมดาขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดใหญ่พิเศษนะสามารถเลือกได้
ก็โอเคดีนะคะ
ทางด้านก๋วยเตี๋ยวข้างร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะมีกาแฟร้านขายกาแฟนะ มีมีเมนูที่หลากหลายให้เราได้เลือก อาสำหรับ คอคอกาแฟคอชาคอเครื่องดื่มต่างๆก็แวะมาได้นะด้านข้างนะชื่อปุ๊กคาเฟ่นะวันนี้อากาศเย็นสบายนะไม่ต้องเปิดแอร์นะรับลมเย็นสบายเพราะว่า กับต้นไม้ที่อยู่บริเวณโดยรอบก็เย็นสบายนะ ใครที่เดินทางผ่านไปผ่านมาจะรับประทานอาหารกลางวันนะ มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีกาแฟ ให้ท่านได้ ชิมลิ้มรส เชิญชวนนะมีโอกาสก็มาอุดหนุนกัน ของดีจังหวัดอุตรดิตถ์แห่งหนึ่งกับบรรยากาศที่ร่มเย็นแล้วก็รับประทานเสร็จปุ๊บก็ไปเดินดูในต้นไม้สามารถซื้อติดไม้ติดมือเอาไปปลูกที่บ้านได้